เป้เอาบุกี้หน้ารถหน่อย
กับเราด้วยนกอยากเล่นด้วย นกอยากเล่นด้วย
แต่จะมีข้อควรระวังไอ้ตรงหัวกองไอ้ตรงอาคาร3แค่นั้นตรงแอมเนียรัศมีสัก30 เมตรเนี่ยประมาณสัก7สัก8ก็ อาจจะมีการระคายเคืองคือถ้าใส่หน้ากากกรองสารเคมี
ที่ยังมีไฟไหม้อยู่หรือมีสารพิษ อยู่ในอากาศนะครับกรมควบคุมมลพิษนะครับทางอุตสาหกรรมจังหวัดกำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับเมื่อพื้นที่ปลอดภัยแล้วจะส่งเจ้าที่พทกับร่วมกับทางพนักงานสอบสวนทางร้อยเวรนะครับเข้าไปดูพื้นที่โดยเร็วที่สุดแต่ในส่วนที่พื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วทางกรมควบคุมมลพิษ อุตสาหกรรมเนี่ยแจ้งว่าเข้าได้แล้วทางเจ้าที่พทกับพนักงานสอบสวนจะตรวจเข้าทันทีครับหลังจากส่งมอบพื้นที่แล้วจะไม่ให้ช้าเลยแม้แต่วันเดียวครับ ครับ ตอนนี้ใช้โดรนในส่วนที่ทำงานได้ใช้เทคโนโลยีช่วยเราก่อนครับเพราะเมื่อกี้สื่อมวลชนเข้าไปก็จะรู้ว่ามันมีกลิ่นแอมโมเนียหรืออะไรต่างๆเข้ามาในอากาศนะครับกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปนะครับยังเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยครับ
คือต้องรอให้ไฟดับให้สนิทแล้วก็ทางพิสูจน์หลักฐานจะลงตรวจใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับหลังจากเขาส่งมอบพื้นที่แล้วทางตำรวจก็จะเร่งดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานโดยทันทีครับ
ในวันนี้ได้มีความคืบหน้าในเรื่องของการสอบสวนอะไรบ้างหรือได้คะ
เดี๋ยวขอให้ทางท่านผู้กำกับเป็นผู้ตอบทางนี้นะครับเพราะท่านอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับ
ครับ ในแนวทางการสอบสวนก็ตอนนี้ก็สอบพยานไปประมาณ 20 ปากนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่จะ เป็นพยานแวดล้อมนะครับ ก็เป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์หลังจากเพลิงไหม้นะครับ แต่ ก็มีตามที่เราเห็นนะครับ ตามคลิปตามอะไรนะครับ ก็พอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านรอบข้างที่เห็นต้นเพลิงนะครับ ว่ามีการลุกนะครับ เราก็เรียกมาสอบปากคำ รวมถึง สอบ กรณีต่างๆนะครับที่ทางให้เข้าองค์ประกอบของ เพลิงไหม้ในครั้งนี้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เราก็ดำเนินการสอบสวนเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ